Give it to me like.
เอาละครับแล้วก็วันนี้ผมก็พามาอยู่ในงาน Kawasaki อะไรสักอย่างนึงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูรถนะครับรถที่ เขามาร่วมงานกิจกรรมกันครั้งนี้นะครับผมก็เยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
เอาละครับบรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะครับผมรถที่มาก็ค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นโควิดด้วยนะครับผมก็ อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับ คนที่มาร่วมงานนะครับแต่ถามว่าเยอะไหมก็ เยอะพอสมควรนะครับผมก็นี่แหละก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ
นี่ครับเราก็มาโอ้โหคันนี้สีดำถูกใจผมมากเลย ชอบสีดำนะครับผมเดี๋ยวจะพาดูรอบๆคัน นะ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับผมไม่รู้นะนี่ เดี๋ยวค่อยดู ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่ใช่แนวครับแต่ว่าชอบสี สวยดีอันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมดำอันนี้ก็สวยครับอันนี้ก็ แนวน่ารักน่ารักสีเหลือง สีเหลืองสดใสเชียว สุดยอดครับแต่ละคัน แต่เสียดายนะครับรู้สึกว่า คนเขาจะน้อยไปหน่อยอันนี้สีน้ำเงิน น้ำเงินอมเขียวนะ ครับผมก็จะพาดู ก็ประมาณนี้ครับนิดนึงโหแคบชิบหายเลยครับด้านหลัง นี่ครับบรรยากาศโดยรวมรอบๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โหเนี่ย H2 นะครับผม H2 นะผม ไม่เคยเห็นตัวจริงนะนี่แหละตัวจริง ตัวจริงแม่งสวยมากเลยแล้วข้างในแม่ง ไม่ใช่ข้างในครับคือข้างหน้ามันใหญ่มาก โอ้ยดูแบบ ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็กำลังเก็บสถานที่นะครับผม ผมก็มาถ่ายตอนที่เขาแบบไม่มีคนอยู่นี่แหละ โอ้โห สุดยอดสุดยอด อ่ะครับเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไป อ่ะครับสำหรับคันต่อไปนะครับก็จะเป็นKawasaki ZX10 ปี 2022 นะครับผม สีเขียวกันเลย เขียวแบบเขียวไปเลย นะครับตัวจริงคันค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดครับผม นะสวยเลยแหละ แต่วันนี้ไม่ได้ขี่ครับ <laughs> มาดูเฉยมาดูเฉย โอ้โหตัวจริงสวยมากครับตัวจริงสวยมากในรูปอาจจะไม่สวยนะครับในคลิปอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่ตัวจริงบอกเลยว่าแม่งโคตรสวย เห็นแล้วอยากได้ครับแต่ไม่มีตังค์ครับผมได้แต่มาดูนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ให้ดูพอประมาณนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ สเปคอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าพี่เขาก็ไม่มีใครอยู่เลย ว่าจะถามเรื่องสเปคให้เขา รีวิวอะไรนิดหน่อยแต่ว่าก็นี่แหละครับพอประมาณโอเค ครับผมแล้วก็มาดูZX10 คันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารถใครนะครับขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสวยครับผมสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นZX อะไรนะ ZX6 นะครับผม ZX6R นะครับผมจอดถ่ายรูปคู่กันกับ ZX10 นะครับผมคันนี้ถือว่า แจ่มเลยทีเดียว สุดยอดเลยครับคันนี้ ก็เดินมารีวิวรถ ถ่ายรถ ให้ดูนิดๆหน่อยๆโดยประมาณนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไป แล้วครับแล้วก็มาดู R1 สีเหลืองคันนี้นะครับผมว่าเขาแต่งอะไรมาบ้างนะเท่าที่เห็นมาก็จะมีปีกนะครับผมปีก เจ้าของรถเขาอายกล้องนิดนึงนะครับ <laughs> มีปีกมี ถังโหนกนะครับผมมี ท่อ SC ครับใบนี้นะครับผมแล้วก็มีหกล่างนะครับแล้วก็กาดแท้งนะครับผม เท่าที่เห็นนะก็มีประมาณนี้ครับอุดกระจก ของไลเทค แล้วก็ ฝาถังน้ำมัน นะครับกันล้ม ก็โดยรวมก็โอเคครับสวย ใช้ได้เลย แล้วก็มาดู R1 อีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากครับก็มีท่อ SC นะครับผมแล้วก็ อะไรอะ รู้สึกว่าจะเป็น กาดหม้อน้ำครับผมกันแข้งครับผมแล้วก็ เบาะนะครับผมเบาะ เป็นหนังอาคันทาร่านะครับผม แต่คันนี้จะมอมๆหน่อยนะครับ <laughs> คันนั้นเขาล้างมาแบบสวยกิ๊บเลยนะแต่ว่า คันนี้ มอมมากครับผมไม่ได้ล้างเลยครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับR1 นะครับผมโอเค เอาละครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว พามาดูใหม่ในงานหน้าๆนะครับ วันนี้ก็ จบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่ ได้มีอะไรมากมายไม่ได้มี สาระอะไร ก็คือพามาดู รถเฉยๆครับว่า รถมันจะมีประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แค่นั้นเองครับ แต่พระเอกของเราก็จอดอยู่นู่นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go.